สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ สวัสดี FC สุภูสุขคนครับวันนี้ครับเมื่อชั้นวันดีก็เกี่ยวเขาแล้วไหมครับพี่น้องครับ เบอร์เกี่ยวเขาแล้ว ไปได้มันยังมูมาเนี่ย
มันแก้ว
มันเกี่ยว
ไปเอามา
<laughs> ไปเก็บเอาอยู่ข้างหลังเขาเกี่ยวเขาแล้วนะครับเนาะ
อ๋อ
ยังตอกมากนะครับหลังจากที่ได้เงินไป1,000ก็เสียไป1 อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
นะครับติ๊กก็มานะครับส่วนถ่ายคลิปไว้ถ่ายจักเทือ
ตัวหนูเอา
ขาดแต่หยาด
แต่งหน้าแต่งตาพร้อมแล้ว
เอ้ยเขาถ่าเพิ่น
หืม เพิ่นว่าอันอีหยังก่อนนายทุนบ่ให้กลับเพิ่นว่า
บัว
เอานางค่ะ
มือซ้องกันดิ
มือสองยัง
มือซ้องกันถ่าจนคำ
เฮ็ดหน้าเจ็บนานแล้วอยู่
นี่ นักลิ้น
โอ้หนาวว่าบางอยู่วะ
ได้หมูมาตัวหนึ่งมาจัง
เย้ย
แล้วก็
แรงแรง
แต่ยาน
น้องตูนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวครับ เห็น ดูในเพจนะครับเนาะเขาเขียนกินเขานี่ก็บัวหิมะ
ไวมะ
จากดอยอ่างคางนะครับ
อยู่จังหวัดอะไรอะจังหวัด
จังหวัดอะไรเชียงใหม่เชียงราย
เชียงใหม่ครับอ่างขาง
ภาคเหนือส่วนมากเขาปลูกที่ภาคเหนือกันใช่ปะ
ภาคเหนือบนภูเขานะครับเนาะเห็น พระเจ้ารีวิวในเพจ แต่เสียบเสีย แต่ว่าก็ผิดหวังนิดนึงเพราะว่า <laughs> หน่อย
ขี้ดิน
เพราะว่าในรีวิวเขามวยสำแขนสำขาเนี่ย
เมื่อยทำเขียนนะ
เอามาเป็นยังครับ ลองมึงครับ
ต้องล่างก่อนได้พี่
โอ้โอ้น่ารักจัง
ไม่แต่ขี้ดิน
มันเป็น
ตัวนี้น่ะ
ขี้ดิน
โอ้ยอันนั้นหำกูตัวหัน
คือมันเป็นมันเกี่ยวมันเป็นอัน มันอันไหนหน่อยเนาะ
โอ้
เอาเจ้าดินล้างมาเบิ้ง
คนน่ะ สอหาแต่แนวของมันแมน
เอาหน่อยเกียร์ๆครับแล้วมากินในเบิ้งครับพี่น้องครับ
เอาแถมให้อีก
เนี่ย
ประกอบกันเขาอ๋อสองไว้
ไม่ใช่
น่าแน่แน่
<laughs>
เบิ่งมัน
เสืออีดี
น่ะ
ลาวสักก่อนเนาะ เบิ้งจะสอบเบิ้งครับพี่น้องครับ
เออมันเหมือนมันฝรั่งนะเปลือกข้างนอกอะ
ใช่ไหมนี่ครับลาวออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้เนาะ
บางจริงๆคือ
ต่างดินแดงว่ะ ดินแดงหน่อย
มันเกี่ยวบ้านเฮาเนาะ
บอกว่าอย่าไปเสียดาย ปาดออกให้มันเบิด ซุปขาวๆนี่นี่ให้มันเหลือแต่อู้
อ๋อออกไลน์เลยสิค่ะเสือ
นะครับ
ถ้ามัน
ออกเลย
โคตรโคตรโคตร
เป็นเนื้อสีเหลืองใช่ไหม
ออกไลน์คนว่า
ให้เหลือแต่เนื้อที่เหลือ
โอ้วันหัวก้อยแถบบ้าน
มันจะได้หวาน
เออคือก่อยก่อยข้าวเจ้า เอามันวงกลมเขาแน่
โอ้ย
นะ
เอาเร็วๆนี่นะ
ไม่เอา
นี่ครับ หวานฉ่ำ
เงี้ยบ่ล่ะ
มันต้อง
ใครจะทดสอบก่อนใครจะเป็น คน เสี่ยงตายก่อน
อายตัว
นั่นบ่เอาลองบ้างครับพี่น้องครับ
มันถือว่าขั้นคอป่ะ
บ่ด้าครับ
ไม่
ว่า
ฮึบ
รสชาติเป็นยังไง
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรใช่ไหมคะ
เออเออเออเป็นแต่อัน
โอ้มันเสียบอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ละ
จิ้มพริกเกลือ จิ้มพริกเกลือคือสีแสบ
แซ่บ แซ่บอยู่อาจารย์
หวานฉ่ำ
มันครับเอาปอกปอกปอกเนาะปอก
บอกอันนี้มันต้องล้างก่อนนี่ที่ดินมันเยอะ
ปัดโอ้ ว่ามันอันยังก็มันตะเภา
หักครึ่งก็ได้
กินเห็นมึงนี่ที่กินแม่งนะโอ้ยหักออกเห็นยังมันบ่คือไง
กินมาด้วย
อาปากว่าได้อาปากกว้าง เจ็บปาก
เอามา
เค็มมาก เค็มมาก
บ่เข้มจังไดล่างอยู่
เข้มอ่ะ
เค็มขี้มือ
บ่มีนะ
อืม
หวานบ่หวานนิดนึง
อืมอืมอืม
ได้อยู่
อันนี้มีพันธุ์บ่ค่ะซื้อพันธุ์อีหยัง
เอ้ยบัวหิมะ
บัวหิมะ
เราสามารถเอาหัวอะไรเนี่ยไปปลูกต่อได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่รู้ เป็นที่ดินมั้ง
อืมหลบดินใช่ไหม
ดินต้องเป็นดินแดง
เนี่ย ดินแดงดินภูเขาป่ะ
ดินภูเขา
เพราะว่ามันแก้วมันสามารถเอาไปปลูกต่อได้ไง
เพราะว่า หิมะอยู่น้ำเครื่องภูเขา
เบิ่งแต่ไอ้
หวานด้วย
ดิน ที่เขาอยู่นี่ไหม
อ่ะคุณตัว
สังเกตเบิ่ง
ค่ะ
มอง
รับไปหนึ่งโบกี้
ดินบ้านเฮาก็แม่นเกิดขี้ตมก็บ่แม่นอีหยังนี่ก็บ่แม่น
ลองมา ไม่ปอกเลย
อันปากใช่ไหมคะมันจะกินบ่แซ่บจะกินบ่เป็นนะ
มันดินภูเขา โอ
ครั้งแรกให้กัน
้อยู่ภาคเหนือ
จับ
อร่อยอะพี่นาย
ผู้ใดบ่เคยกินระวังเด้อเป็นมันได้ครับมา
ลองเบิ่ง
ยาพิษกระบูน
แต่ว่าหนูชอบ
พิษกระบูน
feel ที่แบบว่าจิ้มกับพริกเกลือ
กระบูนคือหยัง
อืม
ไปต่างบ้านต่างเมืองเขาอีกล่ะ
นี่บัวหวานเว้ยเอาไหมสักเรื่อง
อืมบ่หวานค่ะ
อันนี้ที่บัวหวาน
<laughs>
เนี่ยยังมีหวานอยู่บ่
มี บ่สุกอยู่บ่
มันบ่สุก
มันจะเป็นเบาหวานกันบ่อยู่
โอเควันนี้ก็ไม่หวานแล้วนี่ จืดแล้วเนี่ย
โอ้ยมันเน่าเลย
กรอบ
หวานไหมแต่มันกรอบนะ
กรอบ
มันกรอบ
เป็นบางหน่วย
มันกรอบ
มันยังไม่แก่มั้ง
แล้วก็หวานด้วย
เมื่อกี้ยังได้ขอส่งแกรถมา
อันนี้มันแปลเป็นเมนูอื่นได้บ่ค่ะ
ฮะ
ส่งเลย
ไปเฮ็ดของหวานเฮ็ดหยังได้บ่เชื่อม
มัน
ได้ครับ
ได้
กรอบแล้วก็หวานครับ
ได้เบิดได้เบิด เน่าก็มีครับโอ้นี่มันจะหวานนี่
อ่า เจ็บ
นี่มันจะหวานนี่นี่
อันน้อย
สีเนี่ยมันจะหวาน
น้อยเฮิมบ่นั่น
แม่มันแก่แก่จัด
สีมัน
โอ้เขา
แก่จัดแก่จัด
ก็ทำอันน้อยเฮิมซะ
อันนี้หวานมากอันนี้ไม่ค่อยหวาน
อันนี้ก็เฮิมอยู่เด้ครับเหลืองคือกัน
อันนี้หวาน
เหลืองกำลังโอ้ก็
แก่จัดจะหวาน
รสชาติหวานครับ
เดี๋ยวให้มันตูใหม่ให้มันตูใหม่
อำลำอย่างอะไรมันบีหมดเลย
กรอบ
เอาตรงไหน
อันไหนพี่งัวอยู่นี่
นี่จังหวานโอเคแก
กรอบคือน้องมาว่ะ
จ้ำพริกเกลือน่าจะอร่อย
สี
เป็นไง
เพิ่นว่า
ตัวลอยอยู่เว้ย
น่าจะอร่อย
อันว่าลืมต้น
บักซีดาก็ไข่แน่บักฝรั่งก็ไข่
ว่าเริ่มต้นเนี่ย
หัวหน่อย
แน่ดอกเว้ย
ดอกหัวใหญ่ๆ
อันนี้หวานจ่อยๆ
ตัว
ให้ตากล้องชิมเบิ่งถ้าบ่หวานให้เตะ กรอบพร้อม
อร่อยนะ
มันแก่เสียอยู่
มันแก้ว ก็ยังบ่กรอบ
อืม
อันนี้
ได้เลย
กรอบก็มันแก้วอีก
ดูสีดูสี
จากมันแก้วพวกมันแก้วเขายังก็เอิ้น อันนั้น
นี่นั่นละนั่นละ
มันหลอกมันปอกยากอะจริง แต่ว่าตัวนี้กรอบกว่าครับ แล้วรสชาติหวานกว่ากันครับ
หวานหวาน สี
หวานจริง
มา
อันผู้ใดเป็นเบาหวานเพิ่มน้ำตาลหน่อยครับ
โอ้นี่หวาน
คือหัวหวาน
มัน
หมดเลย
โอ้ย
เหลืองมาก
หมดกิน
ดูดู
ต่อง่ายสั่นโพด
ดูดู นี่ฮะนี่แซ่บ ครับสี
กรอบจริงครับหวานจริง
นี่สีมันน้ำผึ้งเลยสีในโฆษณาครับเป็นจังซี่
อารมณ์แบบว่ากินหัวเอ็น แต่มันจะหวานกว่า แล้วมันจะแบบมัน
ไปเป็นลูกเบาหวานครับเพิ่มน้ำตาลตรงนี้เลยครับ
หวานปะ นี่หวานหวานเนยแกม
ตัวนี้ ซอยได้ครับ
เอาตัวนี้คือเหลืองวะ
นึ่ง
บ่ต้องใส่หิ้วบ่อยครับ
ตัวนี้เหลือง
เวลาน้ำตาลบ่
อันบ่หวาน นี่ตรงข้อนี่
ใส่ตัวนี้ซอยได้ครับ เปรียบเทียบแล้วซ้ำกันครับ
จะอิ่มก่อนแล้วเนี่ย
แซ่บแล้ว
มันติดเล็ก
แซ่บไหมครับ เป็นยังหน่วย ยังหน่วยกับหวาน ยังหน่วยกับหวาน
บอกว่าเอาเด็กคำปาก
มันอยู่ที่ว่าแก่หรือไม่แก่นะครับเนาะ
อันนั้นก็เล็บข้างคำปากคือกันบ่
หน่วยนี้เด้ หน่วยนี้ หน่วยนี้ก็
ข้ามปาก
เล็บคำปาก
<laughs> ไม่เกี่ยว
นั่นละเขาเอิ้นเล็บคำปาก
นี่หน่วยนี้น้ำผึ้งแท้
โอ้ว่าหันเดี๋ยวคน
อันนี้มันอาจจะไม่หวานนะหนูว่า
เอาซักกินที่เจ้า
ดูสีแบบ
ให้แต่ผู้อื่นกิน
ไม่หวาน
ไม่น่าหวาน ดูสีก็รู้แล้ว
มันต้องเหลืองๆคืออันนี้เนี่ย
อืม
สีแบบนี้คืออ่อนครับยังไม่แก่
อืมไม่หวาน
ตัวนี้สีแก่ครับ
คือว่ามาขายเขาวะ
ตัวนั้นสีอ่อนแต่ว่ารสชาติความหวานต่างกันครับ
นี่คืออ่อน แก่นี่จะเป็นสีน้ำผึ้ง
มันต่างกันครับ
แก่อยู่
คันสีเข้มเหลืองยังสี
น่าโอ้ตัวนี้จะหวาน
หวานจริงครับ
นี่ครับ
อืมอืมอืม
ตัวนั้นก็หวานอยู่ครับแต่ว่าพอดีครับ
นี่ตัวนี้หวาน
ใน TikTok ออกสีส้มๆเนี่ยเหลืองส้มเลย
สีเหมือนแครอทเลย
นี่เนี่ยตัวนี้ได้
มันยิ่งไงเหลืองส้มเอามาเปรียบเทียบกับสีกันเลย
มันต้องใหญ่ๆอย่างนี้คือนี่เขาคัดเกรดมาให้เราแบบ
น่าจะคละหรือเปล่า
คละมาใช่ไหม
อืมอืม
โอ้
แบบว่าเอาทีมเนี่ย
เลือกบ่
อย่าว่าขะเลือก
เลือก โอ้โห ก็ไข่อยู่เลือกหวาน
ต้อง เห็นเขาผีได้ซ้ำแขนมันงัดขึ้นมา
อันนั้นคือจังมันสับปะหลังเหรอที่เขาดึงมาอ๋อหนูเห็นอยู่คนละ
เอามีด มีด ฝานทีมฟ้าทีม กัดขวดเลยไม่สั่งเลยวะ
มันงัดหักขึ้นมาเนาะแล้วมันงมอยู่ในดินนะมีแต่หัวใหญ่ๆ
อันนี้คือมันอ่อนนี่เลยนี่ คุณส่งมาได้ไง
ประโยชน์ของบัวหิมะคืออย่าง
คือเป็นสมุนไพรนะครับเนาะ
อะไรเป็นสมุนไพรใช่ไหมตระกูลสมุนไพรเหรอ
รักษา ตระกูลสมุนไพรครับ
อืม นี่มาเทียบสีกันเลย
นี่ครับ คนละสีเลยอันนี้คือแก่จัด
อืมอันนี้แก
อันนี้เป็นหุ้งชูครับ
อันนี้คือยังไม่แก่ อันนี้ไม่ผ่าน
ช่วงเสียเลย
ปาดเธอแน่
ตัวนี้แกจัดคือมันคงเพิ่มห้อง
อืม
ดูสี
หรือว่า ถ้าเรื่องกว่านี้ก็คือบักฮุงสุก กรอบกันบ่
นี่จะหวาน
อืม
มันก็กรอบคือเก่าแต่ว่ารสชาติหวานกว่า
ได้ไหม
อืมหวานมาก
เก่าแม่นบ่ หวานมาก เพราะว่าไอ้
อร่อย
สีมัน
ทำ
อันนี้ว่าหวานแท้ยังบ่จริง
โอ้
นี่
โอ้อ่อนอยู่เนาะ
เรื่องชัดนี่ครับคือว่า ที่อาจารย์เพิ่นกิน และน้องสาวของผมกินเพิ่นว่าหวานจริงเลย
หรือไว้พี่โจ้หน่อยแก่ๆนี่พวกแก่ๆประมาณนี้ถ้าแก่ๆแก่ๆ
ตัวนี้ของผมนี่ผมก็ว่าหวานแท้อยู่เด้ แต่ว่า
สัตว์นี้คนเมา
ยังบ่ประมาณว่ายังบ่หวานจริง
น้ำในนี้มันเยอะมากเลยมันอมมันอุ้มน้ำเขาเรียกว่าอุ้มน้ำ
เนี่ย
แล้วใครไม่ว่าคนที่เป็นโรคไตอ่ะ
เลย บ่ได้ หาอยู่วะ
กินหลายบ่ได้เด้
ไม่เอา
เพราะน้ำมันจากนี้มันเยอะไง
ก็บอกสมุนไพร
โอ๊ยไม่ใช่หรอก ไง
ผมกินกับ
น้ำยังเหมือนเลย
เป็นสมุนไพรตามฤดูกาล
หวานจนคนกินงก
ผลไม้ตามฤดูกาล
ถ้าน้ำมันไหลเขาไปปั่นเห็ดเป็นน้ำสมุนไพร
ใช่เป็นน้ำ
มันน่าจะได้นะ
อืม
ทำอันเนี้ย
เอ้ยเคยกินน้ำบัวหิมะอยู่
ไปสกัดทั้ง
กินกันน้ำ
เป็นไง
เข้มค่ะ
มันคือเป็นเขียวๆอ่ะ
มันแก่เรียบอยู่
เนี่ยน้ำมันแล้วน้ำเยอะมากเลย
ถ้านี่คืออ่อน
อืมข้าวแถมมันเป็นสีนี้
อ่อนจะชื่อหวาน
อืม
ขายอยู่บ่เนาะ
หวาน
ก็เสื้อดอก
ว้าวมันกินน้ำสาง
เป็นยัง
ซื้ออยู่ กินจะลุยอยู่
ติดเจ้าดาว
ถึงไป
มึงอีกบ้างมั้ง ก่อนจะได้จากพี่น้องไป ก่อนเสียบอยู่ครับ สำหรับมาสิมันแก่เนาะ
แซ่บอยู่เท่ากับ
ก็แซ่บอยู่ประมาณหนึ่ง
<laughs> ให้กี่คะแนนอะรีวิวสิเต็ม10ให้กี่คะแนน พอแล้วข้าวแซ่บอร่อยแบบผลไม้อ่ะ
รสแก่มันปะ
อืม
ที่รสแก่นะก็ กรอบนะครับฉ่ำหวาน
หวานฉ่ำจริง
หวานฉ่ำกรอบนะครับเนาะ สำหรับที่มันไอ้สีเหลืองทองๆนะครับแซ่บ แต่นี่บ่ผ่าน อ่อนคือหัวยังไม่แก่ ก็ฝ่าขาย
คันคนที่บ่มักกินหวานมาได้กะ
ก็ได้ครับ
กินตัวนี้นะคะ
กินตัวนี้
แบบนี้ก็โอเค
สรุปแล้วว่า
ได้อยู่
เอา
ได้อยู่
มีหวานอ่อนกับหวานแก่เนาะ เพราะว่าหัวอ่อนกับ มันก็บ่หวานคัก
หวานเขาก็ดึง
แต่หัวที่มันแก่ที่ออกเหลืองคือ
จากบ้าน
อืม
บอกให้ไปเอาอยู่ในครัวอันไหนคือบัวหิมะว่าสันหาบ่เห็น
อันนี้คือ คนดอย ฟังลงมาจากเขาไปยังบ่ให้มา เพิ่นว่ามันจะไปให้หนูเพิ่นได้เพิ่นว่ามันอันมันเกี่ยว
ก็สร้างมันจะสิได้อ้วนตัวล่ะ
นี่ได้ไหมนี่ได้นะ
อันนี้ได้
เรื่องแนวนี้โอเค
เปาะ
อันนี้หน้าไอ้เป็น
บ่คุ้มครับตัวนี้
เยี่ยมมาหันเนี่ย
เมื่อวานนี่บอก
แกกะลิ้น
เมื่อเช้านี้
เดี๋ยวไปเล่นพี่ดูยังกินนะ
อันไหนคือบัวหิมะมันนะ
ผมจะถ่ายแคบเก็บไว้
หาบ่เห็นอยู่ในครัว
ได้ไหม
จะถ่ายแคบโอเค
น่าเว้นอีเนาะแล้ว
คือบ่หูจักกับว่าบ่หูจักแหม
ก็บ่ฮู้จักแต่ว่าไอ้ไปพ่อแล้ว
มาครับมา
ไอ้วันหัวมันแก้ว
ไอ้สัตว์
มันแก้ววันเฮาไอ้ก็เลยถอยออกมา
เค็มมือว่ะ
ได้ ปุ่น
เอาให้น้องตู่
เอาเข้ม
เข้ม
เค็มที่มือ
บ้าล้างน้ำอยู่เลยนี่
อารมณ์แบบว่ากินเนี่ยทางสรุปที่แต่งไทยไหม แต่งไทยอ่ะยังบ่ทันได้แก้ค่ะก่อนเลย
ไปค่ะถ้าเป็นหนูกับมักประมาณเนี่ย
บ่ต้องหวานหลาย โอ้ กินเถอะ พ่อ เอาละมึงกินน้ำนะ
แล้ว
จัดแม่ทำได้เฮียเหรอ
โอ๊ตเอาอยู่นะ เอาไปตำขึ้นจากบะฮุง
ได้เด้
ได้เหรอเดี๋ยวจะลองกินกับพริกเกลือดีกว่า
รสชาติกลางๆครับ
แล้ว
รสชาติกลางๆคือว่า
จัดไปหนึ่งโบกี้
บ่หวานมากบ่หยังมาก
ใส่บวงหนูใส่บวงหนู
ใช่บวง
หัวกำลัง
รับต่อ
เขาเอิ้นว่ากำลังเหิม
ไปเงียบภายในหลอด
แซ่บอยู่เด้
หัวกำลังเหิมบ่หวานมากบ่หยังอยู่กลางครับ
ตอนแรกใช่ตอนแรกแต่ว่าอยากใส่ตรงที่เป็นน้องสาหรือว่าเป็นหวยลำธารน่ะ
ใช่เหรอน้ำแห้งบ่เหรอ
บ่แห้ง
อ่ะ โอ้ย
นี่เขาเอิ้นว่า
ลูกนี้น่ารักปุ๊กปิ๊กรับให้น้องหน่อย
นะ กะ นั่นแหละ กะเสียบอยู่ครับฉ่ำหวาน
เสียบยูเท่ากับ
เท่ากับเสียบอยู่
ประมาณกรอบ
แตงโมแซ่บกว่า
เขาบอกให้ว่าแรงทัน
ครั้งแรกนะครับเคยกินครั้งแรกอีนี้นี่ครั้งแรกกันที่เขากินกัน บางไทยบางมัน
กันนั้นเนี่ย
แต่ว่ากระเสียบ
อร่อยกินได้
กินได้กินได้กินได้เป็นผลไม้นะครับเนาะ เสียบอยู่
มันแก้ว
ถ้าเป็นไอ้โซนนครพนมกับของนี่อาจจะเป็นช่วงนา งานถาดนั่นเนาะสิ่งเน้นหัวเอ็นที่เขาว่างขายตามทาง
สารเจ้าสารคามจะเป็นมันนั่นก็ขาว
กันนั่นละหัวเอ็นนั่นแหละ
เขาเอิ้นอย่างมันเผามันเผา
โหเอ็น
ๆโมเมน
บ้านหนูเอิญหัวเอ็น
กินดิบเลย
ก็หัวเอ็นที่เขามัดเป็นจุก
มันเป็นจุกอ่ะ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อันเดียวกัน
ฮะ
มันเกี่ยวบอระบือ
มันเกี่ยวสะเพรา
มันจะเผานะเขาเอิ้นบ้านเฮา
โหเอ็น
รสชาติก็ประมาณคล้ายๆกันเนาะ
ใช่แต่ว่านี่มันจะหวานมันจะหวานกว่า
มันจะหวานกว่า
ตอนนี้หวานกว่าแล้วกินน้ำบ่ฝาดปาก
เอาไปให้มันเริ่มต้นจัก3 มื้อครับเพิ่นว่าจังสิแซ่บยิ่งเหี่ยวยิ่งหวาน
น้ำมันเยอะกว่าหัวเอ็น
หัวเอ็น
หัวเอ็นที่เขามัดจุก
มันเจียวสะเพรา
มันเผา
มันเผามันเผามันเผา
มันห้องหัวเอ็น
อ่ะนี่ครับประมาณนี้นะครับนะรีวิวให้เบิ่งนะครับไปหาสั่งซื้อกินครับในเพจครับ
เขาจ้างจักบาทนี่ไม่อยู่
ไม่ได้จ้างครับ คืออยากกินนี่ซื้อไม่เคยกิน
ว่าซื้อมากินกัน
รีวิวตามความจริงนะคะ
ความจริงครับ
จะไปรีวิว
โอ้ง่ายสวกเลย
สำหรับหนูให้7 คะแนนเต็ม
7บ่
นะแมน
เนี่ยต้องให้เท่าไหร่รสชาติ
รสชาติผมให้100ครับ
เต็ม10มันจะมาใส่100นึงยังไง
เอาผมรีเทิร์นลงมา
เนี่ยอีก
ก็คือว่า
เต็ม10ให้7 คะแนน
เต็ม10ให้7 คะแนน
หลายเลยขอลอง
ผมเคยตัดสินมาตลอด
เอาไปสักเล่น ให้7 คะแนนเต็ม10
80ครับโอ้100 80
เต็ม10
เอา
ให้จัก8ครับ
8ป่ะ
7เครื่องนะก็หลายหด6
6เอาน้องตัว
เด็กค่ะว่าแต่กะแซ่บอยู่แต่ให้มักบ่มักปานใดค่ะ
ให้
เอาตามความสมัครใจ
7% 7 คะแนน8 คะแนนนะกลางๆนะครับเนาะพอใจได้
พอผมให้เต็มเลย ให้100แล้วคือ10เท่านั้น
เอาไว้กินเล่น
เอาไว้กินเล่นนะครับเนาะสำหรับกินนี้มุ่งยังไงครับพี่น้องครับ
กินยวดมือ
คืออยากกินได้ซิ เลยเอามากินให้เบิ้ง
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีเกี่ยวเขาเดี๋ยวไม่ไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปจะพาเดี๋ยวจะพาไปใส่บวงหนู
บรรยากาศนี่ไก่อบปิ๊บไหมนี่
โอ้ยไอ้กูปีบบอกไม่
ไม่ตรงเลย อ้าวขนาดเจอกันไหมครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ซ้ำอีกแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
เชื่อยัง ไปเอาปองให้ไปโจให้ไปโจไม่เลย
<laughs>
ล้าง มันจะเหนียวนะแต่มันเหนียวนะ
มันหวานไง
มีน้ำตาลนะ
น้ำตาลหวาน
เหนียวเหนียว